เชิญนะเข้ามาเข้ามาบัดนี้
เออ เอออยู่ไกลอยู่ไกลที่เรา โอ้ยหลบหนาวเลยไปถาม หลวงตารู้เลย ได้หนึ่งถังโลวะ เอา ปวดเงาเงาทุกความสงบ เป็นว่า เปียกเอาหลวงตาเห็นกันมา ต้องหูพอจะอยู่เลย
เดี๋ยวมันมานะคุณยายเด้อ
ยายไปเยี่ยม
มาดามคุณยายมาดี
คุณยายมะลิเอาข้าวดำมา
ที่เป็น
ยายได้บาท
คณะจัดการ
อ่ะ
ของทุกตัวเด้อให้คุ้มบ้านคุ้มเมืองคุ้มวัดคุ้มบ้านที่ละ
อ่าได้บาท
เพราะว่าเพิ่นก็เปิดที่วัดศาลาก็ถือว่าเป็นมือมือดีอยู่ มือดีก็เฉลิมฉลองให้เพิ่นเทศไทยเทวะของเขาในเมืองมาหมด
ไป
ทุกตนทุกตัว วันนี้ต่อไปก็มันเกิดเป็นอาจารย์สุกิจ นี่เจ็บบ่
กลุ่มมุดอันเราได้ได้แม่เฮ็ดได้ได้
นี่เจ็บบ่นี่เจ็บบ่ แล้ว
อ๋อไม่ได้นะไม่ได้
ติดต่อ
เออได้
เอามือเดียวมือ
ครับโอ้มาดามมื้อนี้มาหามาดามมื้อนี้ครับคุณแม่เตียงทองคุณยานะครับผมเสียเอกนะครับ ยังแข็งแรงคือเก่าอยู่ว่าจะจักร้อยปีกันว่า ครับคุณแม่เตียงทองนะครับคุณยาย เลี้ยง ครับ มาเยี่ยมบ้าน บ้านเลขที่ห้าเจ็ดสี่หมู่สิบนะครับ ครับมื้อนี้มีวงดนตรีพร้อมนะครับเด้อในระเบียบบ้านครับ ครับมีวงดนตรีกำลังตั้งเวที ที่อ่อนไม่ตัวไหน
เอ้ยกับเขาวยี่หลังบ้านเนี่ย
เราถึงว่าถึงมีปลานี่ สวัสดีครับพี่อ่อน ครับพี่ว่ามา ผมก็เห็นป่าเนี่ยผู้ใดเห็นป่า เดี๋ยวเดี๋ยวคือป่า เนี่ย นะน่าจะบัตร
หัวเพียเด้อเด้อ
ครับกันนะครับเนาะ คุณแม่คำหมากไงคุณแม่จอยแซงนะครับ มาเขาได้ยินว่าเขาโชคดีอยู่เด้
โอ
ครับคุณแม่คำห้มากไงหาสองสองหมื่นแปดคือกันมา
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่จอยก็ได้
อีแม่จอยเด้
แม่จอยก็ได้
ค่ะ
อ่าจะไปได้หมื่นอยู่บ่
อืม
อ่า
อันส สามมาดามนี่นี่ <laughs> สามมาดามไม่ใช่สี่มาดาม อีแม่จอยแม่ขมากไง
แม่จอยเพิ่นได้โชคอยู่เด้เมื่อกี้แม่นว่าแม่จอย ไอ้ด้า
อืม
แม่กับหมากไงก็ได้อยู่ว่าซั่นว่าฮะคอยตอดคอยเป็นไป
เออ ใจ ใจ เก็บ สิบบาทสิบบาทนะ
ครับก็อย่าลืมนะครับอ่ามื้อนี้ทำบุญอ่าวันเกิดนะครับอยู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะ
ค่ะ
อาจจะเป็นแนวทางมือแรงก็ได้นะครับเนาะ ครับสุขๆมันๆนำกันครับ ครับคุณพ่อบุญมากครับเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นอำเภอน้ำพอง ตำบลกุดน้ำใสนะครับเพิ่งจัดงานบ้านพ่อเพิ่นมานะครับออกมาบ้าน นะครับอ่าไอ้บุญก็ได้ไปนะครับ ไปงานอ่าบุญบ้านนะอ่า เป็นเฮ็ดทุกปีนะครับว่าบุญมากกับแบบประภัยนะครับ วันที่สอง ที่สองที่ผ่านมานะครับ ครับเป็นบรรยากาศ
ยกอาหารมาเลยอาหารหวานข้าวยกมา
เขาเตาเนี่ย เก่า บรรยากาศถวายนะครับ ครับ เป็นบรรยากาศนะครับนี่เวทีหมอลำของครับ เวทีหมอลำ
ใส่อันกลับเอาเด้อมันสิไปก่อน
ครับว่าเป็นหยังครับให้เพิ่น
มันเข้าได้บ่
ครับ
จ้า
หอดยังค่อยหา
ครับครับครับ ครับกำลังถวายนะครับ อ่าภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า
เดี๋ยว
คุณยายคุณยาย